วันนี้เหมยจะพาทุกคนไปชมเบื้องหลังการถ่ายแบบนะคะ การแต่งนางสงกรานต์นางทุงสเทวีกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซบวันนี้ไม่ได้มาพาแซบนะวันนี้พาทุกคนนะคะ มาดูเบื้องหลังนะคะ การถ่ายแบบนางสงกรานต์นางสงกรานต์ปี
นั่น
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทรงนามว่าทุงสัตเทวีค่ะ นี่ไงแอบไปทำการบ้านมานะคะ ทุกคนธีมก็จะเป็นโทนออกสีแดงนะคะ ทุกคนจริงๆวันนี้เหมยก็คือไม่สบายนะคะ ทุกคนเป็นหวัดนะคะ แต่ว่าตั้งใจนะคะที่จะทำคอนเทนต์นะคะ นางสงกรานต์ให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็ตื่นประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะทุกคนมาถึงสตูก็ประมาณแปดโมงนะคะ ช่างแต่งหน้าวันนี้ก็พี่นาทีเมคอัพนะคะ จริงๆก็คือรู้จักพี่นาทีตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยได้ร่วมงานกับพี่นาทีสักทีนะคะ ทุกคนพี่นาทีเป็นคนที่แต่งหน้าแบบสวยหวานมากๆนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนคิ้วมาแล้วตามมาแล้วฉ่ำมาก พี่ๆทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ ช่วงท้ายก็จะมีการถ่ายแบบเบื้องหลังมาให้ดูนะ ขั้นตอนนี้ก็ช่างรุมนะคะ ทั้งหน้าทั้งผมนะคะ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีแม่พลอยเป็นคนชวนนะคะ แม่พลอยที่ทำผมให้หนูอยู่นะคะ แม่พลอยก็จะอยู่ร้านเรือนเนรมิตนะคะ เป็นร้านของแม่พลอยเอง ใครที่สนใจอยากแต่งงานนะคะ หรือจัดงานต่างๆ ความสวยความงามเบื้องหลังนะคะ ก็ติดต่อร้านเรือนเนรมิตได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่รัดเกล้าแล้วค่ะทุกคน ใหญ่มาก แต่ว่าไม่หนักเท่าไหร่นะคะ ทุกคน สวยมากๆนะคะ เหมือนมีมงอยู่บนหัวแล้วตอนนี้ ถึงแม้ว่าวันนี้เหมยจะไม่สบายนะคะ แต่ว่า ก็ตั้งใจนะคะ พี่ๆทีมงานทุกคนก็ตั้งใจนะคะ ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรทำผลงานนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ มีการแอบส่องกระจกนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว พี่ๆอดใจรอนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนกันเด้อ ตอนนี้หน้าก็เสร็จแล้วนะคะ พี่นาทีก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนหัววันนี้ก็คือใส่เป็นจอนหูนะคะ นางสงกรานต์ต้องมีจอนหูค่ะ ตอนนี้ก็อย่าบูลลี่กันเด้อทุกคน พุงสวดเมียพุงออก เออ นี่แหละผลของการกินเยอะนะคะ อย่าว่ากันเด้อ ก็คือกินนะคะ ไม่ได้ดมเนาะ เออ มีการดักไว้ด้วยนะทุกคน ตอนนี้นะคะ ผิวสว่างออร่ามากนะคะ โดยช่างนาทีนะคะ พี่นาทีก็คือเสกผิวสวย สวยตั้งแต่เกิดนะคะ ผิวขาวอองตองมาก เอาสิ นี่แหละคือเคล็ดลับนางฟ้าค่ะทุกคน กว่าจะสวยขนาดนี้ โอ้ย แต่ง สามสี่ ชั่วโมงค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ใส่สบายสีแดงนะคะ ธีมนางสงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็ชื่อว่านางทุงสัตเทวีนะคะ ทุกคน ต้องเป็นธีมสีแดง ก็ตรงกับวันอาทิตย์สีแดงแรงฤทธิ์นั่นเอง ใครที่ทราบประวัติความเป็นมาก็มาแชร์ความรู้กันได้นะคะ
ค่ะ
นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตพูดไปเรื่อยๆ พี่ๆอย่าเพิ่งรำคาญเสียงหนูนะ เพราะว่ามันขึ้นจมูกสุดๆเลยอะตอนนี้ก็คือใส่สบายนะคะ แต่ว่าสบายนั้นถอดออกแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีสีชมพูด้วย ทางเราก็จะใส่เป็นสีทองนะคะ ทองแล้วก็ผ้าถุงสีแดงแบบนี้ แล้วก็จะทัดดอกไม้นะคะ ด้านซ้าย แล้วก็เติมลิปกลอสให้ฉ่ำๆนะคะ ตอนนี้ก็ช่างรุมเลยนะคะสามคนนะคะ นางแบบตอนนี้ก็คือถือยาดมแล้วนะคะ เพราะว่าหน้ามืดนะคะ ทุกคนก็คือต้องดมยาดมไปก่อน สงกรานต์ปีนี้นะคะ พี่ๆเที่ยวไหนกันบ้างแวะมาคอมเมนต์กันได้นะเหมยก็คือป่วยค่ะไม่สบายค่ะ ก็เลยอยู่บ้านกับครอบครัวนะคะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วชุดไทยใครใส่ก็สวยนะคะ ปึ้งนี่ไงทุกคนฉ่ำไหมล่ะตาโตโตนะคะ สีบล็อกตาคือช้ำฉ่ำนะคะ คิ้วสวยมาก แต่โอ้โห พี่ก็ซูมใกล้เกินฮอดลูกขุมขนเนาะ
นางทุ่งสาเทวีสิริโชมโสภา กันลยานาถนางสงกรานต์มีอู่
อ่าใช่นะสวยมาก
เป็นภาษาหารประดับอันทับทิมมาลา
อุ้ยสวยมาก
ฟ้าถือ
เมลี่สวยมาก
สายถือสั่งทรงพลังฤทธิรงเดชา ปาธรรมราชเอองค์กายา ทรงครุฑาหันฝ่าวิมานสวง โอ้ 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 ละน้อ เขาอยู่คนทอนคีรีชั้นแรก พระจันทราพระอาทิตย์สถิตสถานจาตุมราชิกาสวรรค์ชั้นแดนวิมานสีทันดรสันทันเป็นน้ำนอง